ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องชายเล็ก Fishing Channel อยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนคณะทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยผูกตะกร้อใช้เองนะครับสำหรับหมายเขื่อนนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับว่าวิธีการผูกตะกร้อกับตัวเบ็ดที่จะนำไปใช้ตกในหมายธรรมชาติหรือหมายเขื่อนทั่วไปนะครับ ว่าผูกกันยังไงนะครับสำหรับน้าๆท่านใดที่ผูกไปแล้วก็กดข้ามได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังผูกเบ็ดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนนะครับ ว่าวิธีการผูกของผมนั้นเป็นยังไงนะครับ หากผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนานาโอเคครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ผูกเบ็ดในวันนี้นะครับ ก็จะมีไฟแช็กนะครับ คีมนะครับ มีดนะครับ ไว้สำหรับตัดสาย พี อี นะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดนะครับ นี้ผมจะใช้อยู่ที่เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ของยี่ห้อไหนก็นานาสามารถเลือกใช้กันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นสาย พี อี นะครับ ถักแปดนะครับ ก็แปดสิบปอนด์นะครับ ถักแปด แปดสิบปอนด์ ส่วนตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตะกร้อเปล่านะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา ตัวละหกบาทนะครับ ก็ซื้อเหมานะครับ ซื้อมาประมาณร้อยกว่าตัวนะครับ ก็ได้ราคาส่งนะครับ ตัวตัวละหกบาท หรือนานาท่านใดมีหรือทำขายก็ inbox เข้ามาหาผมได้นะครับ เพื่อจะได้ช่วยอุดหนุนกันไปนะครับ
Okay.
เริ่มผูกเบ็ดกันเลยนะครับครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะใช้สาย พี อี นะครับ สอดเข้าด้านหน้าของห่วงนะครับ ของตัวเบ็ดนะครับ แบบนี้ครับนะนะลอยเข้ามาครับ ช้าๆนะครับ แนวทำห่วงครับ พันรอบตัวเบ็ดนะครับ สี่ถึงห้ารอบนะครับโอเค ผมพันอยู่ที่สี่รอบนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วปลายครับ เราก็จะสอดเข้าห่วงด้านหลังตรงนี้ครับ ดึงเลยครับ ใช้คีมช่วยดึงนะครับ ก็จังหวะดึงนี่ก็ระวังกันด้วยครับ เผื่อคีมรูดอาจจะมาถูกมือเราได้นะครับ โอเคครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวเบ็ด ก็ต่อไปเดี๋ยวจะผูกเข้ากับตะกร้อนะครับ ความยาวที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะเผื่อไว้ผูกกับตะกร้ออีกนะครับ มันก็จะสั้นลงมาเองนะครับ ครับ สำหรับวิธีการผูกเข้าตะกร้อนะครับ ผมจะผูกฝั่งที่ไม่มีลูกหมุนนะครับ เพราะว่าลูกหมุนนี้ไว้ใช้กับ สายเมน ลูกหมุนนะครับ ไว้ผูกเข้ากับสายเมนอีกครั้งนะครับ ครับ วิธีการผูกเข้าตะกร้อก็จะสอดเข้าห่วงเลยครับ สอดเข้าห่วงนี้แล้วก็สอดเข้าอีก อีก สอดเข้าอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็พันครับ อันนี้ก็ สี่ถึงห้า รอบเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วจะมีห่วงตรงนี้ เราก็สอดปลายเข้ามาเลย ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าถ่ายทำด้วย
Okay.
ประมาณนี้นะครับ ใช้คีมดึงนะครับ ระวังนะครับ จังหวะดึงเพราะว่าจะมีตัวเบ็ดอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันตรายครับ ระวังเข้ามือ โอเค โอเค ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับ หนึ่งตัว เดี๋ยวเราเอาไปเช็คลน โอเคครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ครับ หนึ่งชิ้น แต่ถ้าท่านใดจะใช้ ตัวเบ็ดสองตัวก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็ผูกด้านบนตรงนี้ อีกอันนะครับ แต่สำหรับผมก็ขอเดียวพอละ เพราะว่าเบ็ดหลายคันครับนะ ใส่หลายดวงก็เปลือง เปลืองตัวเบ็ด แต่ว่าโอกาส ได้ปลามันก็เยอะครับ แต่ว่าโอกาสติดตอก็มีสูงเช่นเดียวกัน มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียต่างกันไปครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ หยุดงานครับ เนื่องจาก ภัยพิบัติจากโควิดนะครับ ก็ผูกได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะผูกไปเรื่อยครับ ครับเหลืออีกเยอะเลย ก็นั่งผูกทั้งวันนะครับวันนี้